ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ของวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับ มื้อนี้ก็ออกมาอยู่โคกหนองนาคือเก่านะครับพี่น้อง ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกล้าตกไปได้ 6 มื้อแล้วนะครับ เป็นกล้าข้าวพันธุ์หอมสยามครับพี่น้อง กำลังได้สองใบเนาะ ซึ่งตกไปได้ 6 มื้อนี่ 4 มื้อแรกนี่ น้ำท่วมตลอดนะครับ ต้องได้ตั้งเครื่องไว้ สูบทุกมื้อครับ สูบเช้าสูบแลงเลย นี่ได้ 6 มื้อแล้วครับ ก็ได้ขึ้นได้หนึ่งใบแล้วนะครับพี่น้อง กำลังได้ใบที่หนึ่งแล้ว กำลังสิเริ่มแตกใบที่สอง สำหรับกล้าข้าวพันธุ์หอมสยามนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่กำลังหายากกันในช่วงนี้นะครับ ความต้องการสูง จั่งของผมนี่โทรมาเกือบทุกมื้อครับ แต่บ่มีปัญญาหาข้าวปลูกมาขายได้ สำหรับราคาก็โอเคครับ สูงพอสมควรนะตอนนี้นะครับ ราคาสูงซื่อๆ บ่พอ หายากด้วยพร้อมครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดต้องการอยากจะได้ไปทำพันธุ์ ก็สิได้ให้เป็นกล้านะครับ ของผมน่าจะเหลืออยู่ น่าจะมี 1,000 มัดนะครับ ที่เหลือ เพราะว่าผมตกไว้หลายครับ ข้าว 25 กิโล ผมตกไว้นี่ครับ เนื้อที่ประมาณเกือบๆ 2 งานครับ ตกเป็นกล้าไว้ ก็ไผต้องการอยากจะเอาไปทำพันธุ์ไว้ปีหน้า ซึ่งปีหน้าก็ราคาก็ยังสิถือว่าโอเคนะครับ ก็ติดต่อมาได้ในเบอร์ของผมเลยครับ เบอร์ 0813068853 ณรงค์เกษตรพอเพียง ติดต่อมาได้นะครับ ก็จะได้เป็นกล้านะครับ กำหนดถอนกล้าก็ประมาณวันที่ 1 ที่ 2 กรกฎานะครับผม ติดต่อมาได้ ซึ่งข้าวหอมสยามนี่ก็ตอนนี้หายากแล้วนะครับพี่น้อง ใผต้องการก็เตรียมแปลงไว้ครับ ปักดำ จั่งของผม ผมก็เตรียมแปลงไว้เลยครับ ทางนั้นครับ ตักน้ำใส่ไว้แล้ว เตรียมแปลงไว้ถ้าดำ ของผมนี่เป็นพื้นที่ดำก็มีอยู่แค่ 2 ไร่ ก็ทำเป็นพันธุ์ข้าวปลูกคือเก่าครับ ปักดำด้วยมือ สำหรับข้าวหอมสยาม อัตราการแพร่ของเขา การได้ของเขาครับ เปรียบเทียบกับข้าวมะลิแล้ว